เอาละครับแต้มแรกของวันนี้ครับนี่ปลาช่อนฟ็อก กบยางเจน2นะครับนี่ สีดำ ตัวนี้ไม่รู้ว่าโดนอะไรมาแผลฉกรรจ์เลย ตัวนี้ต้องเก็บแล้วครับ นะ เดี๋ยวติดตามต่อครับผม มาอีกแล้ว มากบยาง Gen 2 สีดำของ Fishing Easy ครับนี่ปลาช่อนแจ๋วเลยอย่างเงี้ย มันถ่ายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมกดถ่ายให้ใหม่เลย
ถ่ายอยู่วะ
ใช่ครับ
ปลาช่อนครับ ถ่ายอยู่วะ
ครับ
อ่านแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ ปลาช่อนไซส์โลเลยครับตัวนี้ แต่ตอนนี้ใช้หนอนยาง ไว้หนอนยางเล่นใต้น้ำครับ เพราะว่า ผิวน้ำมันกัดไปแล้วทีนึงแล้วมัน ไม่ซ้ำ ก็เลยลองเอาหนอนยางดู กัดสะใจมากเลยตัวนี้ ว้าว สุดยอด ว้าย ดูไง ถ่ายรูป
ครับแต้มที่2วันนี้ครับไซส์สวยๆครับ ประมาณ5 ขีดครับ
อายไหม ไม่ได้ยังถ่ายอายไหม
ได้คนละ2ตัวแล้ว
เล็กๆไม่ครับ
ใหญ่ๆชอบ
ได้เล็กๆนี่สะบัดหลุดเลย
ผมนี่ไม่อยากจะบอก
มาอีกแต้มแล้วครับผมนี่ กบยาง Gen 2 ของ Fishing Easy ครับสีดำ มากับปลาช่อนไซส์นี้ แม่หลังฝนตกครับเนี่ย สุดยอด ไปถ่ายรูป